สบายดีจ้าพี่น้อง เฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็พากันลงไฮ่นาเด้อพี่น้อง บ่าวอุ้มแน่ บ่าวอุ้ม
ดีพี่น้อง
แล้วก็ป้ากับน้องไผ่เพิ่นก็ย่างลงก่อนเลย พากันย่างลงนำหลัง บ่ได้คนส่ำเนาะเกี่ยว จ้างเกี่ยวหั้นเนาะ ทำอิดว่ามื้ออื่นว่าอีแม่ลาวว่าสิจ้างคนเกี่ยว แล้วไปหาเขา เขาบ่ได้มาซ้ำ เขาว่าเป็นวันคานพู้น
ได้แล้วบ่เกี่ยวฮะ เห็นบ่เกี่ยวอีแม่นะ จะเพิ่นเกี่ยวอยู่หว่างใดเนาะ
จักลาวเกี่ยวไฮ่ใด
เอาเฮ็ดฮั้วเลยเนาะ
เฮ็ดฮั้วมันละ เฮ็ดสุดพุ้นนะ
ที่บ่ละ บ่เลี้ยงงัวผู้เดียวมันบ่ทันเด้
ข้าวสุกหมดแล้ว เบิ่งนี่แล้วแหละเนาะ เบิ่งนี่เนาะ ยังตัวหลุมพู้นทางเข้ามาพู้นบ่
ปีได้แต่นี่แม่นบ่เลย
เบิ่งนะของเขาบ่ไฮ่ตัวนะ
เบิ่งเขาเกี่ยวแม่น
เบิ่งตัวไฮ่อันเดียวอันเดียวสาของเฮาบ่
แม่น
แม่เกี่ยวไฮ่ตัวนี้แต่ว่ากี้นี่
โอ้ กว่าจิหล่อหลายแท้หลายหว่าเนาะ
แต่จะขุดเด้
ข้าวหุง
ค่อยจิหล่อหลายๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ไปถือเสียมลงมา เกี่ยวตัวนี้แล้ว แล้วย่างลงไปหลุมพุ้นบ่
หน้าตายเลย
บัดนี้เฮาก็ลงไปไฮ่ตัวหลุมพี่น้อง แล้วละไฮ่เมื่อกี้นี้ บ่ได้เอาเสียมลงมานำนะป้าเนาะ เห็นจิหล่อแล้วก็ขุด
บ่ เขาสิหาเอากระปูอันนั้นมันเข้าไปหน่อย
เอากระปูคายฮะ ปิ้งตำแจ่ว
มันบ่เคยเป็นนี่ไง
จ้างคนก่อนมือเดียวบ่ได้
<laughs>
อ้าพี่น้องเขาดงคือสิม่วนขนาดเนาะ
เออมันเย็น
มันลงว่ามันแจ้งตอนใดเด้บ่มันบ่ได้เห็นแดดเด้ ใบไม้มันปกไว้ตลอด คือต้องไฟแบบนี้เด้อ เออขอหน้ากว่านี้บ่เห็นแสงแดด มันก็คือแต่ว่ายังเช้าตลอดเลยบ่ได้เบิ่งโมงเลย
จนเท่าหิวจนยังหิวข้าวเพราะแล้วยังได้ออกมา
บ่ดูเมืองที่อยู่เขานะ
โอ้นี่มีรถปลาขอคน
ไม่เห็นเลยประโคม
น้ำเนาะ
คอยจะดำหน้านี่ คน1 2 3 4
แม่ให้แล้วมื้อนี้ได้มื้อนี้
เจ็ดนี่นะ
เออ
หรือแล้วหรือต้อง4 5 พัน
ฮะเพื่อเอาไปก่อนเลยนะ
มึงคอยดำหน้านี่คนหาคนบ่ได้แล้วหน้านี่นะได้ตอน เสาร์กะ
พอดำหน้ามันบ่ได้ไว้คือเกี่ยวเด้อ
อันนะ บ่ได้ไหวกับมึงคอยดำกับคอยนางนั้นดำหน้าอันนี้นั้น
ว่า ไวได้
อันนั้น
มันน่าแล้วไวกว่า
อันนี้หาคณะเกี่ยวบ่บัดนั่นแหละไว้อันนี้เกี่ยวบัดมัน
บัดจ้าง
บัดจ้างคนนั้นได้แต่อันสามไห้คนหาคนน่ะ บัดมึงคอยดำมึงคอยนั่งเปียอีกายนี่เพื่อนว่าสิห้อง
<laughs> มาเกียมทางไอโนโห <laughs> เจ้าของพาขึ้นเลย บ่มี <laughs>
เจ็บมันไปอยู่ทางใด เวทมัน
ไปแล้วลำไยเอ้ย
มันก็จะขึ้นตรงนั้น
มันกระโดดขึ้นโลด พากันย่างขึ้นมาเด้อพี่น้องพักเบรกกินข้าวเที่ยงกัน
แม่นว่า
กินข้าวอิ่มแล้ว
ถึงได้ของเรา
บ่าย 2 โมงยังลงไปใหม่อีก
และ
กันย่างขึ้นมาเลย
เอาเขาหน้าพวกว่าพวกงามใส่ได้เนาะ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วจะลงไปใหม่ พอดี 12 โมง บ่าย 2จังลงใหม่ ดีแดดบดๆแน่ ใครแต่แดดมื้อนี้แดดก็มีลมแน่ ก็บ่ฮ้อนปานใด
คนก็แห้งแห้งตอนดำมันเขา
เมื่อยเมื่อยเมื่อย อึ๊บ
นี่ก็สิขุดจิหล่อเด้อจ้าป้าลุง ได้หลายบ่แม่
ตอนนี้กำลังพ่นขึ้นมา <laughs> กำลังดุดออกมาจัน <laughs> สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีป้านาอา ดีได้หลายอยู่เนาะ
ได้หลายเติบอยู่เนาะ ขุดกะเลิกเติบได้นี่ค่ะแม่ ขุดกะเลิกเติบได้
ตะกี้นี้เฮากะดุด
เจ็บน้อย
เจ็บน้อย
ออกแล้วคือตำเทียมเลย เมียวมานี่ลูกอะ
เมียว เมียว เอาจิหล่อกับอีแม่แน่
เด็กกำลังขึ้นมาเนี่ย
น้องเมียวกำลังย่างมาเอา ทางหลังก็พ่ออุ้มเกี่ยวข้าว
ใครจะดินมันอ่อน มันขุดง่าย
ดินมันเฮาก็แห้งน้ำเด้แม่ เฮาย่างตอนนั้นก็เกือบเฮาพลาด
ผักนี่ก็ใส่เลย
จับมือบ่ฮะ
ตัวใหญ่หรือตัวน้อย ตัวใหญ่อยู่
อันนี้ก็ได้หลายเลยจ้าป้าลุง อันนี้ก็เอื้อยจันลาว ลาวขุด ขุดได้อยู่บ่จัน พู้นสาวนางไปพู้นเลย คือสิเลิกเนาะ บัดนี้ก็ได้จีหล่อนี่เด้อจ้าป้าลุง บางควายก็มีสองโต อันนี้ก็กำลังสิย่างไปหา ขอไปย่างไปหาแม่นาง หลายอยู่บ่แม่ควายจีหล่อฮะ มันบ่หกคืออยู่ตอนนั้นเนาะ คืออยู่ไฮ่นั้น
ได้บ่ จานมาพี่
พากันขึ้นเมือเด้อจ้าพี่น้อง เพราะมันค่ำแล้ว เผื่อเขาเมือฮอดในบ้าน หรือตะเว็นตกดิน ได้หลายอยู่ได้ พอได้แจ่ว
นี่พี่น้อง
<laughs> นั่งปะ
อันนี้ก็ได้เนาะ นี่เนาะ
นี่พี่น้อง พอดีได้แจ่ว ได้อยู่ประมาณ 20 ปลายโต นี่สาวนางสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนาง ฝากช่องครอบครัวสาวนางเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สบายดี